สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมกันนะครับผมก็เพิ่งชมจบในรอบสื่อที่เมเจอร์11วีสแควร์นครสวรรค์นะครับผมก็อาจจะมาพูดคุยกันเลยเรื่องนี้มันเราอยากจะบอกอย่างเดียวเลยนะคือหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังอย่างที่ผมคาดไว้เลยเป็นหนังผีปอบที่แบบว่ามีการแบบ มีใส่แบบพวกแบบมีการหักมุมมีการแบบเฮ้ยมันก็มีแต่เอาจริงๆแล้วเรื่องนี้ มันก็พอไปวัดไปวาได้ มันอาจจะอยู่ในระดับที่เอาจริงๆถ้าอาจจะไม่ชอบก็อาจจะถ้าคนที่ไม่ชอบเลยก็ไม่ชอบเลย คนที่เกลียดก็เกลียดเลย ประมาณนี้นะผมรีวิวจริงๆนะแบบจากใจเลยนะว่าเรื่องนี้เอาไปแค่7พอนะครับ แต่มันก็มีบางช่วงบางช่วงหลังนะที่ยังค่อนข้างที่จะมีความลุ้นระทึกมีความแบบว่าเฮ้ยจริงๆอะผีปอบอะอันนี้ไม่สปอยแล้วกันไปพูดไปดูกันในโรงกันแล้วกันสำหรับผีปอบแล้วว่ามันจะน่ากลัวเหมือนในโปสเตอร์เหมือนในตัวอย่างหรือเปล่าไปชมกันเองแล้วกันนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่ามันมีหลายบางช่วงบางตอนที่มันค่อนข้างที่จะระทึกขวัญอยู่ แล้วมีการแบบมีฉากที่แบบว่า เรียกว่าอะไรฉากที่กลางคืนที่มันแบบว่ามีความแบบว่าเปลี่ยวหรือโพเพซึ่ง มันได้แบบอรรถรสสูงมากเลยเพราะว่าผมชอบดูหนังที่แบบว่าอยู่ในต่างจังหวัดอยู่ในพวกแบบว่าอยู่ในท้องทุ่งนาอะไรเงี้ยส่วนมันจะมีฉากที่กินไก่กินหมูกินวัวกินอะไรอย่างที่ผมพูดในคลิปนั้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูไปดูในโรงแล้วกันว่ามันมีฉากกินไก่กินวัวกินอะไรหรือเปล่านะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนหนังไทยที่ให้คะแนนได้ กลางๆมันไม่ได้สนุกมากแล้วมันอยู่กลางๆจริงๆมันไม่ได้แย่มากหรือมันอะไรคือมันได้แค่กลางๆอ่ะมันไม่ได้แบบสุด ในทุกทางมันจะเป็นผีปอบที่สุดก็ไม่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นจะเป็นหนังที่ผีไทยที่เป็นแบบเน้นปอบแบบดีๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันอยู่กลางๆนะครับส่วนประเด็นมันมีหลายปมอยู่ที่มันไม่ค่อยเฉลยแล้วมันไม่ค่อยเคลียร์เลิกสุดท้ายแล้วมันมีการหักมุมหักอะไรเยอะแยะมากมายจนหนังมันก็ไม่รู้จะสเปะสปะออกทะเลหรือแบบว่ามันหนังมันสเปะสปะมากแล้วมันแทบจะเลอะเทอะไปแล้วนะในช่วงแรกนะแต่มันจะมาสนุกในช่วงการ เฉลยการหักมุมอะไรมันแค่ประมาณนี้นะ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับห่าก้อมเอาจริงๆนะผมไม่อยากจะ ลงลึกรายละเอียดอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นหนังที่ยังไงอ่ะมันได้ความพอใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้จริงๆผีก็มีไหมผีมันก็เป็นผีปอบเนาะเราก็จะไม่บอกนะว่าผีมันออกเยอะออกน้อยยังไงก็ไปชมกันเองแล้วกันนะแต่เรื่องนี้จริงๆผมไม่อยากที่จะมา เรียกว่าบูลลี่หรืออะไรนะแต่มันเรียกว่าความสยองขวัญนะมันก็มีพอมีบ้างแต่มันไม่ได้สุดอะไรถึงขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกันวันที่ 19 มิถุนายนเนี่ยเราจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ใน 28 ปีให้หลังเชื้อเขมือบคนอ่ะกับหนังผีปอบอ่ะนะก็รอดูกันแล้วกันนะครับสำหรับห่าก้อมเอาไปแค่ 7 นะ 7 เอาไปพอเอาเพียงเท่านี้แล้วกันเอาไปแค่ 7 พอแล้วก็สำหรับจะมีสปอยไหมหรืออะไรอย่างนี้ก็ เอาไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะมีช่วงที่อาจจะมีการสปอยหรืออะไรอย่างนี้นะ นะครับ ก็หนังเดี๋ยวเราจะมาคุยสปอยกันอีกเล็กๆน้อยๆสำหรับเรื่องห่าก้อมนะเอาจริงๆเดี๋ยวเรารีวิวปุ๊บเดี๋ยวเราจะ มาสปอยกันเลย คือเรื่องนี้จะเกี่ยวกับแบงค์ที่เป็นเด็กที่ไปทำงานที่กรุงเทพซึ่งเขาก็กลับมาบ้านเกิดในภาคอีสานแห่งหนึ่งที่ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนซึ่งก็ไปกลับมาต่างจังหวัดปุ๊บมางานศพเพื่อนทีนี้พอไปงานศพเพื่อนปุ๊บ ก็มีเสียงข่าวลือว่ามีปอบยายพรปอบอะไรอย่างเงี้ยมันมีจริงๆหรืออะไรซึ่ง ในช่วงนี้มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลอย่างนึงคือด้วยความที่มันไม่ใช่ปอบแล้วมันจะไปใส่ร้ายใส่ความเขาทำไมนะซึ่งจริงๆความเป็นไปได้ปอบในเรื่องนี้มันสลับกันไปซึ่ง ตอนแรกคิดว่าไอ้ยายพรเนี่ยเป็นปอบแต่จริงๆแล้วในช่วงท้ายอ่ะมันกลายเป็นแบบว่ามันมาล้างแค้นผัวตายแล้วแบบว่ากลับมาเป็นปอบซึ่งมันทิ้งคือมันจบปลายเปิดด้วยเอาจริงๆมันจบปลายเปิดแล้วก็มีหลายประเด็นที่มันไม่ค่อยสมเหตุสมผล มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลแหละนะแล้วก็มีคืออยากจะเล่าอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยคืออย่างเรื่องนี้นะ คือแบงค์มันกลับมาบ้านเกิดตัวเองแล้วเหมือนพ่อตายเพราะว่าเหมือนจะโดนผีปอบฆ่าในตอนนั้นพอพ่อตายปุ๊บก็ แม่ก็ไม่ได้อยู่แม่คือแม่ยังอยู่แหละแต่แม่แบบดันไปมีผัวใหม่ก็เลยดูจะไม่ค่อยถูกกับแม่ทีนี้ปุ๊บ ทีนี้ก็เรื่องราวมันก็ดูเหมือนกับว่าจะไปอีกทางจะเล่าในผ่านในมุมมองตอนแรกจะเล่าภายในมุมมองของแบงค์เนาะว่าเฮ้ย ตัวเองเนี่ยจะไปตามล่าปอบหรืออะไรแต่สักพักเปลี่ยนเป็นว่าเล่าภายในมุมมองของยายพรเล่าคือมันเล่าคนละมุมมองตอนแรกจะเล่ามุมมองแบงค์กลายเป็นเล่าในแล้วมันหักมุมมันจะมีนายกคนหนึ่งที่ทำเหมือนแบบว่าเป็นคนที่พยายามที่จะนี่แต่ไอ้นายกเนี่ยมันมีสิ่งอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าไอ้นายกคนนี้มันเป็น ตัวที่แบบว่าร้ายจริงๆแล้วมันเป็นคนที่ เหมือนไปรู้ว่าเป็นโดนผีปอบฆ่าอะไรมันก็ไปฆ่าคนนู้นคนนี้นะซึ่งอันนี้ มันเฉลยปมได้ดีสำหรับนายกนะคือถือว่าสุดยอดในเรื่องนี้นะคือถือว่าเอาเรื่องสุดยอดนะสำหรับฉากหักการหักมุมของนายกคือมันสุดยอดในมุมมองที่ผมชอบมากเลยในการหักมุมของเล่าผ่านมุมมองของนายกซึ่งมันก็จะเล่าผ่านช่วงแรกจะเล่ามุมมองแบงค์ แล้วก็เล่ามุมมองนายกแล้วก็เล่าช่วงท้ายก็จะเล่าผ่านมุมมองปอบเนาะซึ่งไอ้ช่วงมุมมองปอบเนี่ยถือว่า ถือว่าเขาใส่มาแล้วได้แบบว่าน้อยน้อยนิดซะเหลือเกินจนอาจจะเรียกเต็มปากเต็มคำว่าห่าก้อมไม่ได้ เพราะว่าทั้งเรื่องมันสับสนด้วยการชุลมุนเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนคดีว่าคนไหนจะเป็นคนไหนจะตายคนไหนอะไร มันสืบสวนคดีฆาตกรรมกลายเป็นว่าเรื่องนี้จะเรียกเต็มปากเต็มคำว่าห่าก้อมก็ไม่ได้ เพราะว่าในช่วง 15 นาทีสุดท้าย 20 นาทีสุดท้ายเนี่ย15 นาทีช่วงสุดท้ายเนี่ยมันเป็นหนังผีปอบมากกว่าหนังทั้งเรื่องอีกเอาจริงๆแค่15 นาทีสุดท้ายยังสนุกกว่าหนังทั้งเรื่องครับโอเค ก็ 15 นาทีสุดท้ายเนี่ยมันดูเป็นหนังผีปอบมากกว่าหนังเต็มทั้งเรื่องไอ้หนังเต็มทั้งเรื่องดูไปดูมาเหมือนไม่ใช่หนังปอบอะเหมือนเป็นหนังฆาตกรรมอะเออเหมือนเป็นหนังแบบสืบสวนตำรวจฆาตกรรมแทนประมาณนี้นะ เหมือนเป็นหนังสืบสวนฆาตกรรม แทนที่จะใช้อย่างอื่น กลายเป็นว่าผีปอบออกมาช่วง 15 นาทีสุดท้ายกลายเป็นแบบผีปอบจริงๆดูทั้งเรื่องไม่ได้สาระอะไรเลยครับ มันเป็นเหมือนกับว่าเหมือนมาดูหนังตำรวจฆาตกรรมเฉยๆดูว่าคนไหนจะตาย แต่สุดท้ายก็ช่วงท้ายก็กลายเป็นแบบกลับไปอยู่ในร่างปอบอะไรประมาณนี้นะแค่ 15 นาทีสุดท้ายก็สนุกอะเออแค่นั้นนอกนั้นก็ถือว่าดูแล้วมันไม่มีความ ผสมแล้วมันก็ไม่สมเหตุสมผล เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็ขอบคุณทางเมเจอร์ซีเพล็กวีสแควร์นครสวรรค์ครับที่เชิญชวนผมให้ผมมารับชมที่นี่และเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีครับขอบคุณมากเลยครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเดี๋ยว สองซิตี้หนังไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ